ในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับเครื่องมืออันหนึ่งที่ออกมาใหม่เลยนะครับในปี 2023 นี้มีชื่อว่า TPS Transcranial Pulse Stimulator เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับในการร่วมรักษาคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ครับ สวัสดีครับอยู่กับผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์เอียวสินพานิช Crystal V เสริมพลังบวกในตัวคุณครับในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาคุยกันเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆกันอีกนะครับเจ้าเครื่องมือนี้ก็เป็นเครื่องมือที่เดี๋ยวผมก็ต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อน <laughs> เกริ่นอย่างนี้ก่อนเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมานะครับก็คือตั้งแต่ช่วงประมาณปี 2015 เนี่ยนะครับขึ้นมา 2015 ขึ้นมาเนี่ยก็คือว่ามีอุปกรณ์ใหม่ๆเข้ามาเยอะในการร่วมรักษาคนไข้ที่มี ปัญหาเรื่องเกี่ยวพวกความเสื่อมอาการปวดนะยกตัวอย่างเช่นเจ้าเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กไม่ว่าจะเป็น TMS แล้วก็ PMS ก็ออกมาไม่นานนี้นะครับมีส่วนช่วยในการร่วมรักษาหลายๆโรคเลยตอนนี้นะครับแน่นอนครับวิวัฒนาการเทคโนโลยีก็มีความก้าวล้ำทันสมัยไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับณตอนนี้ก็มีเครื่องมืออันใหม่ๆมาใช้สำหรับในการที่จะใช้ร่วมรักษาคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความจำเสื่อมชื่อเครื่องมืออันนี้มีชื่อเรียกว่า TPS Transcranial Pulse Stimulator นะครับซึ่งเป็นเครื่องมือถ้าดูตามในรูปเนี่ยนะครับหน้าตาเขาจะไอหัวที่ใช้สำหรับทำบนศีรษะคนไข้เนี่ยหน้าตาคล้ายๆกับตัว shock wave ที่เราคุ้นเคยกันนะครับเจ้าเครื่องมือนี้เนี่ย เขาบอกว่ามันจะส่งคลื่นกระแทกเขาใช้คำว่าเป็นคลื่นอัลตราซาวด์ออกมานะครับจริงมันก็คือคลื่นคล้ายๆกับตัว shock wave แหละครับแต่ว่ามีการปรับตัว amplitude และความแรงอะไรให้มันเหมาะสำหรับที่เอามาใช้ที่บริเวณ ตัวสมองนะครับเจ้าเครื่องมือนี้นะครับใช้หลักการเขาเรียกว่า mechanotransduction นะครับก็คือเป็นการส่งคลื่นไอตัวคลื่นอัลตราซาวด์เนี่ยนะครับไปที่บริเวณตรงมันสามารถที่จะยิงคลื่นเนี่ยครับผมคลื่นอัลตราซาวด์ผ่านชั้นกะโหลกศีรษะชั้นกระดูกเนี่ยนะครับแล้วก็ไปกระตุ้นที่บริเวณเซลล์สมองได้ซึ่งหลักการทำงานของเจ้าอันนี้เนี่ยครับก็คือมันจะเป็นแรงสั่นของคลื่นอัลตราซาวด์แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะไปช่วยในการที่จะกระตุ้นเขาเรียกว่า growth factor ตัว growth factor ก็คือเป็นตัวเหมือนกับเป็นฮอร์โมนที่มันอยู่ในสมองครับทำหน้าที่ในการที่จะช่วยในการซ่อมแซมส่วนต่างๆที่มันมีความเสียหายเนี่ยให้ฟื้นคืนกลับขึ้นมาใหม่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของที่เขาเรียกว่าเป็น vascular growth factor นะครับอันนี้ก็คือจะทำให้ตัวสมองที่มีความเสื่อมหรือว่ามีการบาดเจ็บเนี่ยมันฟื้นคืนขึ้นมานะครับนอกจากนี้แล้วยังสามารถส่งเสริมเรื่องของ cerebrum blood flow ก็คือทำให้ตัว ตัวเลือดที่ขึ้นไปเลี้ยงตัวเซลล์สมองเนี่ยครับสามารถที่จะส่งไปเลี้ยงได้มากขึ้น นอกจากนี้ครับยังช่วยเรื่องของตัว nerve regeneration นะครับแล้วก็เรื่องของตัวการสร้างเส้นเลือดใหม่ที่เรียกว่า angiogenesis นะครับในตัวเนื้อสมองแล้วก็ตัวเส้นประสาทด้วยนะครับนอกจากฤทธิ์ของแรงสั่น mechanotransduction แล้วเนี่ยมันยังออกฤทธิ์ผ่านตัวเขาเรียกว่าเป็นไนตริกออกไซด์ก็คือเป็น vasodilator นะครับเป็น vasodilator ก็ทำให้เหมือนมีการ เลือดขึ้นไปเลี้ยงที่บริเวณตัวเซลล์สมองได้มากขึ้นนะครับก็ส่งผลทำให้ ตัวเส้นประสาททำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ เจ้าเครื่องมือนี้ครับถ้าเราดูจากในรูปครับจะเห็นว่ามันก็จะหัวในการยิงเนี่ยเหมือนกับตัว shock wave นะครับมันสามารถที่จะส่งตัวคลื่นเนี่ยลงไปนะมีคลื่นอัลตราเขาบอกเป็นคลื่นอัลตราซาวน์นะครับส่งไปได้ลึกถึงประมาณ8เซนนะครับจากชั้นกระดูกเลยเนี่ยนะครับจากชั้นกระผิวจากชั้นกระดูกเพราะนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอาจจะแค่ใส่หมวกไว้นะไม่มีความจำเป็นที่ต้องเปิดหรือว่าแทง ฉีด ใช้เข็มแทงลงไปแต่อย่างใดนะครับก็คือเขาเรียกว่าถ้าศัพท์แพทย์แล้วมีความ invasive non invasive ก็คือไม่ได้ทำให้เกิดความเจ็บปวดแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ได้ผลในการรักษาที่ดีโดยเฉพาะในกลุ่มโรคที่เอามาใช้สำหรับตัวเจ้าตัวเครื่องมือนี้ใช้ในการร่วมรักษาได้ดีก็คือกลุ่มของคนไข้ที่มีภาวะสมองเสื่อมในระดับปานกลางนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของพวกโรคอัลไซเมอร์เนี่ยก็ให้ผลการรักษาที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ โดยปกติแล้วครับเจ้าตัวเครื่องมือนี้ก็จะใช้ หัวกระตุ้นนะครับที่ก็อาจจะให้คนไข้ใส่หมวกก่อนนะครับใส่หมวกเหมือนหมวกว่ายน้ำเสร็จแล้วอาจจะใช้ตัวหัวกระตุ้นหน้าตาคล้ายๆกับตัว shock wave นะครับวางลงไปแล้วก็เหมือนกับหมุนคลึงไปตรงตามตำแหน่งส่วนต่างๆก่อนให้การรักษาครับจะต้องส่งคนไข้ทำ MRI ก่อนเสร็จแล้วก็เอาผล MRI เนี่ยอัปโหลดเข้าไปในคอมพิวเตอร์ครับแล้วก็เวลาที่รักษาจะมีกล้องนะครับสามารถกับเครื่องมือเนี่ยมันก็จะลิงก์กันนะครับประมวลผลในรูปแบบ3มิติครับว่าหัวกระตุ้นที่ใช้ในการรักษาเนี่ยวางอยู่ในตำแหน่งของสมองที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับตำแหน่งที่ต้องการหรือเปล่าและหลังจากนั้นก็ให้การรักษาโดยการให้การรักษาต่อครั้งเนี่ยใช้เวลาประมาณเพียงแค่30นาทีนะครับสัปดาห์หนึ่งทำ3วันนะครับใน1 session ทำ2ครั้งนะครับพบว่าคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความจำนะครับหรือโรคสมองเสื่อมในระดับปานกลางเนี่ยอาการดีขึ้นได้นะครับและนอกจากนี้มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงเวลาที่ทำเนี่ยคนไข้จะรู้สึกแค่แบบ จี๊ดๆนิดหน่อยนะครับไม่เหมือนกับเจ้า TMS อย่างไอ้เจ้า TMS PMS เนี่ยนะครับเวลาที่กระตุ้นที่ศีรษะเนี่ยมันอาจจะส่งสัญญาณความมันมีการกระตุกนะครับของตัวกล้ามเนื้อตัวเส้นประสาทได้ซึ่งผลข้างเคียงของ TMS เนี่ยนะครับที่รุนแรงก็คืออาจจะกระตุ้นเรื่องของการชักได้แต่ว่าในเครื่องมือ TPS ครับก็ยังไม่ได้ เรื่องของผลข้างเคียงจากการชักเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเลขที่น้อยกว่านะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเนื่องจากว่ามันจะเป็นเครื่องมือที่ใหม่อยู่ครับแล้วก็เพิ่งนำเข้ามาในประเทศไทย มายังได้ไม่นานเท่าไหร่นักนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเรียนรู้การใช้เครื่องมือ แล้วก็เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับประโยชน์ที่จะได้รับจากเครื่องมืออันใหม่ว่ามันมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน อาจจะต้องทำการศึกษาทำการวิจัยต่อไปครับเอาละครับในวันนี้ผมได้นำเสนอเจ้าเครื่องไม้เครื่องมือตัวใหม่ๆนะครับ TPS Transcranial Pulse Stimulation นะครับในการที่จะใช้ในการร่วมรักษาคนไข้ที่มีภาวะสมองเสื่อมนะครับในระดับปานกลาง โดยเฉพาะในกลุ่มของคนไข้ที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ก็สามารถใช้เครื่องมือนี้ได้อย่าง น่าจะตอบสนองได้เป็นอย่างดีครับ อย่างไรก็แล้วแต่อาจจะต้องดูเรื่องเกี่ยวกับผลการศึกษาอีกสักระยะหนึ่งครับว่าเจ้าเครื่องไม้เครื่องมืออันนี้เนี่ยมันดีมากน้อยแค่ไหนครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยราคาของเครื่องมือนี่ก็ยังค่อนข้างที่จะแพงอยู่ครับ และถ้ามีอัปเดตเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือวิธีการรักษาใหม่ๆ เดี๋ยวกด Subscribe ไว้นะครับ ผมจะอาจจะได้ไม่พลาด การนำเสนอในครั้งต่อๆไปครับ วันนี้ต้องขอตัวลาก่อนผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์เอียวสินพานิชแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแพทย์เพื่อคุณภาพชีวิตครับ